ชูเอาเฟลิกได้เปิดตัวในฐานะนักเตะใหม่ของเชลซีเป็นที่เรียบร้อยนับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่กำลังจะได้เล่นให้ทั้งเชลซีและแอตเลติโกมาดริดถ้าย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาจริงๆก็มีนักเตะอยู่หลายคนที่เคยได้โอกาสเล่นให้กับทั้งแอตมาดริดและเชลซีจะมีใครกันบ้างวันนี้ทางขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเลี้ยวมาเล่าจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับคนแรกอัลบาโรโมราตาย้อนกลับไปซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด เชลซีสร้างความฮือฮาไม่ใช่น้อยกับการควักเงิน หกสิบ ล้านปอนด์กระชากอัลบาโรโมราตามาร่วมทีมเพราะวันนี้เป็นช่วงที่พี่แกผลงานค่อนข้างโดดเด่นกับปีสุดท้ายที่เรอัลมาดริดโดยเฉพาะเรื่องการผลิตสกอร์ต้องยอมรับครับว่าอัลบาโรโมราตาเริ่มต้นกับเชลซีได้ดียิงประตูได้ต่อเนื่องมากๆในช่วงแรกๆจนใครต่อใครก็ต่างเชื่อว่าโมราตาน่าจะลุ้นตำแหน่งดาวซันโวได้แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นไปโดนอะไรเข้าสิงเพราะว่าฟอร์มก็ค่อยตกลงเรื่อยๆเหมือนขาดความมั่นใจใช้โอกาสกระเปลื้องและก็พลาดโอกาสทองง่ายๆให้เห็นอยู่บ่อยๆถึงแม้จะยิงไป สิบห้า ประตูจาก สี่สิบแปด นัดในปีแรกแต่มันก็มีเสียงวิจารณ์ตามมามากมายอยู่ดีปีต่อมาพอโอกาสเริ่มน้อยลงเรื่อยๆก็ทำให้โมราต้าถูกลดสถานะตัวเองกลายเป็นตัวสำรองโดนจำกัดโอกาสลงเล่นมากขึ้นจนสุดท้ายก็โดนปล่อยยืมไปอยู่กับแอตมาดริดในช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า และก็เหมือนว่าจะเรียกความมั่นใจมาได้ในช่วงหนึ่งปีครึ่งกับการยิงไป ยี่สิบสอง ประตูจาก หกสิบเอ็ด เกมก่อนจะย้ายกลับไปยูเว่รอบสองแบบยืมตัวจนกระทั่งในปัจจุบันนะครับโมราต้าก็กลับมาเป็นนักเตะในสังกัดของตราหมีแบบถาวรไปเรียบร้อย คนที่สองราดาเมลฟันเก้าหนึ่งในยอดกองหน้าที่เคยถูกยกให้เป็นเพชฌฆาตที่น่ากลัวสุดๆนั่นก็คือราดาเมลฟันเก้าเพราะโปรไฟล์ที่สร้างไว้กับปอร์โต้จนกระทั่งย้ายมาอยู่กับแอตมาดริดมันสุดยอดเกินคำบรรยายจากการที่ยิงไปถล่มทลาย เจ็ดสิบ ประตูจากการลงเล่น เก้าสิบเอ็ด นัดในสีเสื้อตราหมีในช่วงเวลาแค่ สอง ปี ซึ่งหนึ่งในฟอร์มอันสุดยอดนั่นคือการกด สี่ เม็ดใส่เชลซีในถ้วยยูฟ่าซุปเปอร์คัพซึ่งหลังจากนั้น สาม ปีหรือปี สองพันสิบห้า เจ้าของฉายาเอลตริเกก็ได้โอกาสย้ายมาค้าแข่งกับเชลซีโดยย้ายมาจากโมนาโกโดยสัญญายืมตัวแม้ว่าตอนนั้นอายุเพิ่งจะแค่ ยี่สิบเก้า นับเป็นจุดพีคของอาชีพนักฟุตบอลแต่สำหรับฟาวเก้านั่นถือเป็นช่วงโรยราแล้วเพราะว่าเจออาการบาดเจ็บเล่นงานเป็นวิญญาณตามติดมิหนำซ้ำการย้ายมาเชลซียังต้องเจอปัญหาในการปรับตัวนั่นก็เลยทำให้พี่แกนะครับต้องเจอกับความล้มเหลวที่เดอะบริดจ์เพราะได้ลงเล่นแค่ สิบสอง นัดยิงได้แค่ประตูเดียวและมันเกิดขึ้นในเกมที่แพ้คริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูต่อสองด้วย คนที่สามติโบกูตัว ผู้ชายคนนี้ถูกแฟนๆเชลซีสาปหัวส่งและก็ด่าวันด่าคืนว่าเป็นไอ้งูพิษก็ตอนที่ตัดสินใจทิ้งเชลซีไปอยู่กับมาดริดทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นะครับก็งอแงเรื่องการเป็นนายทวารเบอร์หนึ่งจนสโมสรต้องตัดสินใจปล่อยปีเตอร์เช็คออกไปจากทีมแต่ถ้าหากว่าย้อนไปอยู่สมัยกับเชลซีนะครับผมมันก็ปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องของฝีไม้ลายมือเพราะว่าเขาช่วยเชลซีเก็บได้ ห้าสิบแปด คลีนชีทจากการลงเล่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นัดตลอด สี่ ปีและก็ช่วยเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมา สอง รอบ เอฟ เอ คัพกับลีกคัพอย่างละหนึ่งรอบซึ่งกูตัวนะครับผมเป็นเด็กฝึกของเชลซีตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเอ็ด หลังถูกทาบทามมาจากเก๊งแต่กว่าจะกลายมาเป็นตัวหลักได้นะครับพี่แกก็เติบโตและพัฒนาตัวเองกับสโมสรแอตมาดริดอยู่ สาม ปีได้เป็นมือหนึ่งของทีมตั้งแต่อายุอย่างน้อยลงเฝ้าเสาไป หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เกมเก็บได้ เจ็ดสิบหก คลีนชีทช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์ลาลิกาโกปาเดเรยูฟายูโรปาลีกและก็ยูฟาซุปเปอร์คัพอย่างละหนึ่งรอบไปเลยคนต่อมาดิเอโก้คอสตา ถ้าจะถามถึงกองหน้าเชลซีที่ดีสุดในช่วง สิบ ปีหลังสุดก็ต้องมีชื่อดิเอโก้คอสตาอยู่แน่นอน เพราะว่าค่าตัว สามสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อเทียบกับระยะเวลา สาม ปี ก็จัดว่าคุ้มค่ามากๆกับผลงาน ห้าสิบเก้า ประตูจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เกม เอามาหารเฉลี่ยก็ ยี่สิบ ประตูต่อซีซั่น ซึ่งเมื่อเชลซีนะครับสามารถตอบโจทย์เรื่องกองหน้าที่ต้องการได้ มันก็นำมาซึ่งการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สอง สมัยและก็ลีกคัพอีกหนึ่งรอบ แต่มันน่าเสียดายตรงที่อนาคตของคอสตากับเชลซีอยู่ไม่ยืดเท่าไหร่เพราะดันไปมีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับคอนเต้และนั่นก็ทำให้ตัวคอสตาไม่กลับมาเชลซีอีกเลยจนกระทั่งปีต่อมาได้ย้ายกลับไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดและแม้ว่าคอสตาจะผ่านการค้าแข่งมากับหลายสโมสรนะครับแต่ทว่าการอยู่กับตราหมีในปี สองพันสิบ นั่นคือสโมสรที่แจ้งเกิดและทำให้เขาได้เป็นที่รู้จักโดยเฉพาะปีสุดท้ายก่อนย้ายมาเชลซีพี่แกระเบิดสกอร์ไป สามสิบหก ประตูจากการลงเล่น ห้าสิบสอง นัดส่วนการคัมแบ็กไปรอบสองคอสตาก็ไม่ได้ถูกมองเป็นตัวหลักเจ็บบ่อยได้ลงเล่นบ้างไม่ได้ลงเล่นบ้างและก็หายไปในกลีบเมฆแล้วในช่วงเวลานี้ครับ คนต่อมาเฟอร์นันโด ตอเรสเจ้าของฉายาเอลนิโยเฟอร์นันโด ตอเรสเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของแอตมาดริดโดยตรงก่อนจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพัน และกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมนับแต่นั้นแถมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมตั้งแต่อายุอย่างน้อยผลงานยิง เก้าสิบเอ็ด ประตูจาก สองร้อยสี่สิบสี่ นัดในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมาครับทำให้ชื่อของตอเรสถูกยกให้เป็นนักเตะที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งก่อนจะย้ายมาอยู่กับหงแดงซึ่งเป็นจุดที่ทำให้เอลนิโยพบเจอกับความก้าวหน้าในอาชีพในปี สองพันเจ็ด และก็ตลอดช่วง สี่ ปีพี่แกก็เล่นระเบิดสกอร์ไป แปดสิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัดแม้ว่าจะร้างความสำเร็จนะครับแต่ทว่าชื่อของตอเรสก็ถูกจดจำว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งบนหน้าประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลการตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งกับเชลซีในช่วงต้นปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยค่าตัวที่แพงสุดตอนนั้นที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดแม้ว่าตอเรสจะได้ตอบโจทย์เรื่องถ้วยแชมป์ทั้ง เอฟ เอ คัพยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่ายูโรปาลีกแต่ทว่าเรื่องผลงานก็ถือว่าผิดฟอร์มไปเยอะถ้าเทียบกับตอนอยู่หงแดงเพราะว่าตอเรสยิงไปแค่ สี่สิบห้า ประตูจากการลงเล่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นัดท้ายสุดแล้วนะครับตอเรสก็เก็บข้าวของอำลาเชลซีย้ายไปเอซีมิลานก่อนจะกลับมาตายรังที่แอตมาดริดและก็ปิดฉากเส้นทางอาชีพกับซางันโทสุในปี สองพันสิบเก้า คนต่อมาฟิลิเป้ หลุยส์ฟิลิเป้ หลุยได้ชื่อว่าเป็นฟูลแบ็กที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ในยุคของดิเอโก ซิมิโอเน่ที่แอตมาดริดเพราะนี่เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยคว้าแชมป์ยูฟายูโรปาลีกมาสองรอบและกันลาลิก้าโกปาเดเรอย่างละสองรอบรวมไปถึงยูฟาซุปเปอร์คัพอีกสองสมัยด้วยซีซั่น สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า ที่ฟิลิเป้ หลุยส์ตัดสินใจย้ายมาอยู่กับเชลซีในฐานะเป็นตัวแทนของแอชลีย์โคแต่ผลปรากฏว่าสอบไม่ผ่านในยุคของมูรินโญ่มีโอกาสเสนอหน้าลงไปเล่นเพียงสิบห้านัดเท่านั้นจากทุกรายการบทสุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วยการกลับไปอยู่กับตราหมีทีมเก่าซะอย่างนั้นคนสุดท้ายซาอูยีเกต สำหรับซาอูยีเกตเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีสุดคนหนึ่งและก็มีความสารพัดประโยชน์เล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงมิดฟิลด์ทั้งตัวรุกตัวคุมจังหวะหรือแม้กระทั่งตัวตัดเกมและก็เคยตกเป็นข่าวกับเหล่าบรรดาทีมใหญ่ๆในค่าตัวที่แพงเว่อร์ซาอูยีเกตโตมาจากการเป็นผลผลิตของอะคาเดมี่แอตมาดริดโดยตรงได้ลงเล่นไปกว่า สี่ร้อย นัดยิง ห้าสิบเอ็ด ประตูแต่พอถึงวันที่พี่แกถูกลดสถานะลงเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บทางเชลซีในยุคของทูเคิลก็เคยลองของจัดการยืมตัวมาร่วมทีมแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ สามสิบห้า ล้านยูโร ผลสุดท้ายก็ปรากฏว่าซาอูยีเกตไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ขาดความมั่นใจต้องเจอกับปัญหาในการปรับตัวจนต้องกลายเป็นตัวสำรองไปโดยปริยายและก็ได้โอกาสลงเล่นไปเพียง ยี่สิบสาม นัดเท่านั้นตลอดปีและส่วนใหญ่นะครับก็เป็นการโดนเปลี่ยนลงเป็นตัวสำรองด้วยนี่แหละและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอิมนิยามมากดเลยให้เราได้นะ